ขวัญ อุษามณีโพสต์ข้อความอาลัยผู้กำกับการเบิ้มและสารวัตรศิวะหลังจากไปอย่างนักรบจนวินาทีสุดท้าย ด้านแฟนคลับร่วมคอมเมนต์เจ็บปวดกับคำพูดก่อนสิ้นลม เขายิงผมทำไม นับเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการตำรวจไทย และยังคงมีประชาชนจำนวนมากที่ให้ความสนใจต่อข่าวการจากไปของสารวัตรศิวหรือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหลังถูกคนร้ายก่อเหตุอุกอาจใช้อาวุธปืนบุกยิงจนเสียชีวิต ล่าสุด วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มีพิธีฌาปนกิจศพทั้งสารวัตรศิวะ และผู้กำกับการเบิ้มหรือพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านคนบันเทิงอย่างนางเอกสาวขวัญ อุษามณีที่มีคุณพ่อเป็นนายตำรวจก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความไว้อาลัยต่อการจากไปของนายตำรวจทั้งสองท่าน โดยเธอระบุใจความสำคัญว่าขอแสดงความเสียใจกับการจากไปอย่างนักรบ ดำรงอยู่ในเกียรติและศักดิ์ศรีของตำรวจไทย รวมถึงยึดมั่นในความถูกต้องจนวาระสุดท้ายของชีวิต ขวัญขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์และพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวกับการที่จากไปอย่างนักรบและสง่างามจนวินาทีสุดท้ายที่ดำรงอยู่ในเกียรติและศักดิ์ศรีของตำรวจไทย ยึดมั่นในความถูกต้องจนวาระสุดท้ายของชีวิต เธอระบุผ่านแคปชั่นบนอินสตาแกรมส่วนตัว ด้านแฟนคลับของสาวขวัญ อุษามณีก็ได้ร่วมคอมเมนต์ไว้อาลัยต่อการสูญเสียในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน บางความเห็นระบุว่ารู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของท่านสารวัตร เขายิงผมทำไม อยากถามนายตำรวจที่ไปงานด้วยกันว่า คำว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันหายไปไหน เจ็บปวดมากเลยคำพูดของท่านสารวัตรเขายิงผมทำไมฉันอยากถามนายตำรวจที่ไปงานด้วยกันว่า คำว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันหายไปไหน บ้างก็บอกว่าเสียดายและสงสารจับใจกับประโยค เขายิงผมทำไม แล้วตำรวจที่ไปไม่ช่วยเลยหดหู่มากขอความยุติธรรมจงบังเกิด ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวสารวัตรแบงค์มากค่ะเสียดายสงสารจับใจกับประโยคเขายิงผมทำไมแล้วตำรวจที่ไปไม่ช่วยเลยหดหู่มากค่ะ ขอความยุติธรรมจงบังเกิดค่ะ แม้ว่าสารวัตรศิวะหรือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวและผู้กำกับการเบิ้มหรือพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์จะจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แต่ผลงานและความดีที่ทั้งสองท่านได้สร้างเอาไว้จะถือเป็นที่จดจำของประชาชนคนไทยตลอดไป อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง